กราบแน่ท่านทุกกับรายการไม่โก Kori FushiNo ผมไม่ได้จะมารีวิวปืนสไนเปอร์เทพๆเลยนะครับผมแบบเติมนะครับผมไม่ใช่ฟรีนะครับผมนั่นก็คือกระบอกนี้เลยนะครับผมนี่ Skut AMR 20 นะครับผมปืนนี้ชื่อเดิมคือ NTW นะครับ ในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Edward the Man-Eating Train นะครับผมว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันจะทรงพลังขนาดไหนรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับก็จะไปรับชมแล้วผมก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ช่องผมเลยนะครับมันจะเป็นการให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับ ไอ้ปืนสไนเปอร์เทพๆนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องซื้อ pass ตัวนี้เลยครับผมนั่นคือ Ranger นะครับผมที่จะสามารถใช้ปืน NTW ได้เลยนะครับผมเนี่ยปืนกระบอกนี้เลยนะครับผมฮะส่วนคุณสมบัตินะครับผม damage จะอยู่ที่ 180 ในระยะ 200 เมตรนะครับผมส่วนระยะ 300 เมตรเนี่ย damage จะอยู่ที่ 160 นะครับผมกระสุนเจาะเกราะนะครับอ้าวให้ผมรีวิวก่อนดิใจเย็น <laughs> รอก่อนโทษนะครับ กระสุนเจาะเกราะนะครับผม น้ำหนักปืนหนักมากๆนะครับผม fire rate ยิงแบบยิงแล้วชักนะครับผม เอ้ยยิงแบบไม่ชักนะครับผม ส่วนก็ความเร็วการยิงอยู่ที่ 50 นะครับ recoil ดีดมากนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับปืน NTW นะครับผมนะ <laughs> ไอคลิปก่อนแม่งไม่ได้เรียกมอซินนะครับผมแต่พอมาคลิปนี้เรียก NTW เรียกแบบตรงๆเลยนั่นก็เพราะว่าผมติดปากนะครับผม ติดปากเพราะว่ามัน NTW อ่ะมันเป็นปืนลูกรักผมอ่ะนะครับผม อันนี้ระดับยากเลยเนี่ยโชว์ step การเล่นโอ้โห damage 360แรงมากนะครับเจาะเกราะด้วย แล้วแม่งเอ้ย ไม่ไฟ โอ้มันเล่นผมวะ เฮ้ย ทหารมา รอบนี้มีทหารนะครับ อ๋อจูก่อนนะครับ ข้อดีมันแรงข้อเสียคือบรรจุลูกน้อยนะครับ มีไม่กี่นัดเอง เนี่ย damage 360ดียิงป้อมนะ เป็นปกตินะครับโอ้ย ลูกปีศาจก่อน แล้วก็ลูกน้องมันอีกลูกน้องลัทธิมันเนี่ยรถเรียกลัทธิรถไฟเนี่ย แตก ลูกผมหมดละ ไอเบคอนช่วยหน่อยดิ โอ๊ย จะตายเนี่ย มันมาแล้วเนี่ย แบบดิจิตอลระเบิดดิจิตอล ปืนมันหนักนะครับมันจะวิ่งช้าเอ้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้นี่ก็ยิงยังเลย มันระดับยากนะครับยากมากยากจริงๆนิ่งนิ่งซี ข้อเสียก็บอกนี้คือเวลาเล็งเนี่ยเราจะเดินใจช้ามากนะครับ เป็นปกติของ sniper นะครับ เจอกัน มันยังจะยิงถึงอีกเนาะ เล่นป้อมแตก เล่นป้อมแตกไปเรียบร้อยนะครับ โอเค ขอกระสุนหน่อย มันคือข้อเสียนะครับบวกกับทีมแม่งไม่ค่อยมีอะไรเลย หน้าใหม่ทั้งนั้น หนุ่มน้าหนุ่มน้านะครับ โอเค ฮิวกันแป๊บนึง รีวิวแบบสดๆรีบๆ วิ่งโวย เอ้ย เดี๋ยวแทบจะฮิวเลือดตลอดเวลาเลย ยิงพวกลูกน้องกัน ปืนมัน OP นะครับ OP สุดละ แรงด้วยนะครับ ยิงตรงตูดอีก เฮ้ยอีกนัดเดียวไอ้ป้อมด้านหลังก็จะแตกละ ปืนมันโกงนะครับกระบอกเนี้ยแล้วก็เติมแพงด้วยนะครับผม Ranger Pack โอเค แล้วก็ยิงลูกน้องลัทธิได้สบายๆด้วยนะครับผม มันจะมีลูกน้องนะครับผมลัทธิรถไฟนะครับ เดี๋ยวยิงตัวมั่งนะครับ เนี่ย damage 180เจาะเกาะด้วยนะครับ แล้วมันก็จะถอยหลัง แล้วมันจะยิง missile ใส่ แน่นอนครับมันยิงใส่มาหาผม โอเค ยากหน่อยยากหน่อยเพราะว่า มีแต่แก๊งเบคอนตอนเนี้ย โอ้ย เชี่ย เชี่ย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  ลูกมาจูลูกกัน <laughs> โอ้ย ไอ้ลูกน้องลัทธินี่ตัวปัญหาเลยเนี่ย ปืนมันหนักมากครับหนักมากๆ จุกัน โอ้ทุลักทุเลวะ <laughs> เดี๋ยวเหลือคนเดียวเนี่ย อุ้ย เอ้ยปุ่ม ผมมีปัญหายังไม่ได้ซื้อแป้นใหม่เนี่ยเอาปุ่ม เอาแป้น9 วิ 9 วิ 9 วิ ทุลักทุเลวะ อู้เอ้ยปุ่ม เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโอเครอดดิ <laughs> ผมขอย้ายเซิร์ฟแล้วกัน ไม่ไหวจริงๆว่ะอะไรเนี่ยมีแต่เบคอนเนี่ยโอ้ย นะครับโอ้มีโบกี้ดาวเทียมด้วยไว้สามารถเล่นสภาได้นะครับผมเป็นอัปเดตใหม่เดี๋ยวผมจะรีวิวเร็วๆนี้นะครับใจเย็นเก็บแต้มอยู่ โอเคโดนลำตัว โอ้ยิงฟืนไฟ โอ้โห damage ป้อม360นะครับประมาณนี้เลย โคตรแรง ต้องเล็งแม่นๆนะ อย่างกับปืนกาบิใน Attack on Titan <laughs> ทรงมันเหมือน โคตรปืนกาบิ เอาไปเป่าระดับยากง่ายมากนะครับผมถ้าร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ เรียบร้อย โอ้ชิบหายละ กระสุนหมด ขอกระสุนหน่อย อย่าอยู่อะไรตรงนี้ดิ นะแป๊บนึงนะ มีป้อมหลังด้วย โอเค แป๊บนึงใจเย็นอย่าหันมาทางนี้ <laughs> โอ้เสียวว่ะ เรียบร้อยป้อมหลังแตกนะครับ สภาพพิการ นะครับไม่สามารถยิงได้แล้ว ขอกระสุนหน่อย ได้บ่ โอ้ชิต เราต้องใช้ลูกเราต้องมีลูก ลูกจำเป็นเอากล่องใหญ่ก็มีลืมดู <laughs> โทษ คนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจ อยากโดนเกตูสก่อนจากไป ขอให้เธอมาเป็นถอดกางเกง ขอโอ้ยมาแล้ว คนเกเป็นคนไม่จำเป็น กระสุนเจาะเกาะนะครับเสียงดังมากด้วยนะเสียงดังฟังชัด สุดยอด NTW เรียกจนติดปาก ยิงแขนได้นะแต่ว่ายิงไม่ค่อยจะโดน นะครับแขนยึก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 เนี่ย เดี๋ยวลองความแม่นดู โดนยาก เนี่ยไม่โดนยากครับเอาลูกหมดอีกเอเวน กำลังเสริมมาแล้วนะครับ โอเคขอกระสุน ไม่มีอะไรมาก สำหรับการรีวิวครั้งนี้ นะ เติมลูก ลำบากหน่อยแต่อร่อยนะครับ โอเคเต็มแม็ก พร้อมลบ พร้อมลุกแล้วก็รับในเวลาเดียวกัน ยิงปืนไม่ได้หรอกสตันหมดแล้ว ทำร้ายหมดแล้วเนี่ยนะ <laughs> เป็นนิสัยของมันนะเอามาหาเราละ อุ้ยทิมโดนจังเลย หลบก่อน จุกอะ จุก เฮ้ย come on baby ไอ้ come on baby ไอ้ come on baby ไม่โดน ไอ้เชี่ยไม่โดนชิบหาย เป็นเล่น รัวรัวรัวกระหน่ำเลย นำหน่อย ขอกระสุนหน่อย แป๊บเดียว ให้มันเคาะกองแกงกองแกงนั่นแหละ มาเอาให้ระเบิดเลย เรียบร้อยเอ็ดเวิร์ดดิสเบอร์ ครับถูกกำจัดเรียบร้อยดับศูนย์ดับอนาถ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับรีวิวปืน NTW แบบสายเติมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe เหมือนท่านผู้ชมใหญ่ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคที่ไปกันดูเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมและสกัดเนอร์